สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับชีวิตอิสระ 88 หรือ Freedom Life 88 โดยผมแซมเช่นเคยนะครับที่จะพาทุกท่านไปเที่ยวรอบโลกด้วยกันนะครับส่วนวันนี้จะพาไปเที่ยวประเทศไหนเมืองไหนและพูดถึง เรื่องอะไรนะครับเข้าไปติดตามกันได้เลยครับ
มาไปเกาหลีไม่พูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้ ก็คืองานช่วงของเทศกาลดอกพ็อดกดนะ Festival มันบานเต็มสะพรั่งไปหมดเลยนะครับ ทั่วเมืองเกาหลีเลย ช่วงไปปลายเดือนมีนาเมษาไปแบบกลางๆเมษาอะไรพวกเนี้ยคือเช็คคือแต่ละปีมันไม่เหมือนกันนะมันก็ต้องได้เช็คพยากรณ์ของแต่ละปีปีนั้นๆของเราก็คือปีนี้คงไม่ทันเพราะว่าเจอโควิดแล้วเข้าประเทศเกาหลีไม่ได้เนาะก็ส่วนมากก็จะอยู่ประมาณเดือนประมาณปลายมีนาจนถึงเมษา มันก็มีอยู่ ทุกโซนอะนะทุกโซนทุกช่วง ของประเทศเกาหลีอะแต่ถ้าจะให้แบบไปตามล่ากันจริงๆเลยนะไปตามดูกันจริงว่ามันอยู่ที่ไหนบ้างไอตัวดอกพ็อดกดเนี่ยลืมบอกไปถ้าไปเกาหลีอะนะถ้าคุณบอกว่าซากุระอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยดอกซากุระ เนี่ยเขาไม่รู้จักหรอกครับเขาจะทำแบบเนียนๆทำไม่รู้อะไรเงี้ยคือเกาหลีเขาเรียกว่าพ็อดกดเพราะมันมีข้อพิพาทอยู่เนี่ยว่า พ็อดกดเนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากเกาหลีนะไม่ได้มาจาก ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็แบบข้อพิพาทกันไปกันมาก็ไม่จบไม่สิ้นนะเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะถ้าไปเกาหลีก็เรียกว่าพ็อดกดนะดอกพ็อดกดคือมันจะบานสะพรั่งเต็มไปหมดทั่วเมืองเกาหลีนะช่วงเดือนปลายเดือนมีนาเมษาถ้าคุณจะไปนะเช็คพยากรณ์อีกทีหนึ่งว่ามันเพราะว่าพวกนี้มาไวไปไวมันอยู่ได้แค่2สัปดาห์ไงแต่จริงๆแล้วถ้าคุณจะไปเมษาจริงๆก็คือหนี ฤดูร้อนบ้านเราไงแล้วก็ไปเอาฤดูหนาวที่นู่นเนี่ยอากาศกำลังดีอากาศอยู่ที่ประมาณ 10อะ10ถึง20องศาแบบกำลังดีเลยคือเป็นเอาเฉพาะเสื้อกันลมไปมันไม่หนาวมากนะคือหนาวไม่กลัวกลัวเวลาที่ลมมาแต่ว่าเวลาลมมามันก็ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งนะเวลาที่ลมมาแล้ว ดอกกลีบดอกพ็อดกดมันปลิวสวายไปทั่วเมืองอะครับสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง ทีแรกผมนึกว่าอันนี้ความคิดแบบเมื่อก่อนนะเราคิดว่าเอ๊ะ มันต้องมีใบก่อนนะแล้วมันถึงมีดอกแต่ทีนี้จริงๆแล้วไอ้พ็อดกดเนี่ยมันต้องออกดอกก่อนออกดอกแล้วถึงจะเป็นใบแซมออกมา เป็นความรู้ใหม่เนาะอ่ะมาดูกันเลยดีกว่าว่าถ้าในเมืองเกาหลีอ่ะถ้าคุณจะไปดูไอ้ตัวไอ้พ็อดกดเนี่ยคุณจะต้องไปดูที่ไหนนะที่เห็นเด่นชัดเลยนะเด่นชัดที่คุณไปแล้วเข้าไปถ่ายรูปแล้วไม่ผิดหวังก็คือในพระราชวังเควียงบกกุงนี่ก็มีแล้วก็มหาวิทยาลัยยองฮีนะยองฮี ในเกาะนามิก็มีเกาะนามิก็สวยนะสวยเพราะว่าในเกาะนามิคุณจะไม่ได้เห็นคุณจะไม่ได้เห็นเฉพาะไอ้ตัวพ็อดกดไงคุณจะเห็นดอกไม้อื่นๆด้วยนะหรือแม้แต่กระทั่งใน แถวแถวลอตเต้เวิลด์ตรงคลองแถวแถวลอตเต้เวิลด์อันนั้นก็แบบเป็นจุดที่ผู้คน ไปท่องเที่ยวไปดูกันเลย แล้วก็แถวสถานีรถไฟ ยองฮวาไอเนี้ยก็โหยาวเป็น 800 เมตรแหละ ยาวสองข้างทางถนนเลยถาพวกนี้มันจะมี festival ด้วยมันจัดงานเทศกาลด้วยไงช่วงเทศกาลพ็อดกดของเขา แล้วก็แถวทะเลสาบช็อกซอนนะทะเลสาบช็อกซอนนี่ก็แบบมองมองมองลงไปเผินๆนี่หูแบบสวยงามไปหมดเลยอะ อยู่ตรงไหนวะเนี่ยมีรูปอยู่มีรูปอยู่เดี๋ยวเอาให้ดูนะดูดูไปนะสถานที่แค่จำไว้ว่าเนี่ยแค่บอกว่าทะเลสาบช็อกซอน แล้วก็ สถานีรถไฟ ยองฮวานะแล้วก็ไปดูเทศกาลแถวแถวจินเฮนะแล้วก็เกาะนามิก็มีมหาวิทยาลัย ยองฮี พระราชวัง เควียงบุกกุง แล้วก็ มีที่ใหม่ที่ผมไปเห็นนะขากลับจากสนามบิน จากไอตัว จาก สนามบิน อินชอนน่ะ ทางฝั่งนั้นก็มีนะมันจะมีลานแบบดอกพ็อดกดเต็มไปหมดเลยที่ตัวใหม่ของเขานะสวยสวยแถวนั้นก็แวะถ่ายรูปได้นะแวะถ่ายรูปได้แถว แต่ว่าไอเนี่ยมันน่าจะออกทีหลังสุดเลยออกทีหลังสุดเพื่อนเพราะว่าเรื่องของบรรยากาศอากาศนี่แหละอากาศแล้วก็สภาพอากาศของในโซนนั้นน่ะ นะในโซนนั้นมันเลยทำให้ออกทีหลังเพื่อนก็เกือบเกือบปลายเมษานะไอตัวพ็อดกดแถวนั้นนะคือไปช่วงนี้ไม่ผิดหวังหรอกคือไปเอาบรรยากาศแล้วก็ไปเดินแบบชิลๆสบายๆ ไม่ร้อนมากไม่หนาวมากไงไม่หนาวมากสวยงามช่วงฤดูนี้เดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศให้ดูว่าดอกพ็อดกดเวลาที่มันโดนลมแถวโซนที่เขาไปถ่ายนี่ดอกอันนี้ก็สวยคือมันไม่ใช่พ็อดกดแต่ผมรู้ว่าดอกอะไรแต่มันสวยมากๆเวลาถ่ายรูปออกมามันสวย มันสวยมากๆเนี่ยดอกอันนี้ครับ แล้วก็เนี่ยบริเวณพวกเนี้ยเนี่ยทีนี้ก็จะมีบ้านเราเขาเรียกว่าอะไรขนมที่มันกินแล้วมันหายแวบไปในปาก นะที่เป็นขนม อะไรอะ เขาทำเป็นรูปตัว มิกกี้เมาส์ทำเป็นรูปนู้นรูปนี้ได้เลยตามทำได้ตามสั่งเลยมันก็ขาย art อีกทีอีกอย่างนึงนะ ก็แบบ คือชาวบ้านเขาไปถือถ่ายรูปนะพอเวลาปลิวมาก็ไม่ได้รับประทานก็มีนะครับมัวแต่ถ่ายรูปนะครับเพราะมันเบาไงเจอลมพัดก็ไม่ได้รับประทานนะบ้านผมก็เรียกไม่ได้แดกนั่นเองนะครับเพราะว่ามัวแต่ถ่ายรูปนะครับ ระวังระวังหน่อยเวลาที่คุณไปงานเทศกาลอะไรก็แล้วแต่คนไทยเราชอบเอาของวางแล้วก็ถ่ายรูปกลัวว่ามีนู่นมีนี่ติดมือแล้วถ่ายรูปออกมาไม่สวยพอหันมาอีกทีอ้าวของหายไปแล้วนะเพราะคือคนเที่ยวมันคือผมไปอ่ะคือผมไปผมไม่ได้ไปช่วงที่มนุษย์มนาเข้าไปไงผมจะไปช่วงค่ำๆหรือไม่ก็ไปแต่เช้าเลยช่วงที่คนยังไม่ไปเดินกันนะอะไรประมาณนั้นคือถ้าช่วงไหนที่ผมรู้ว่าคนเยอะผมก็จะไม่ไปอะไรประมาณนั้นนะนี่นั่นคือการท่องเที่ยวของผมนะผมทำให้ผมถ่ายรูปออกมาได้สวยไงไม่ต้องไปเบียดกับใครไม่ต้องไปแย่งกับใครอะไรเงี้ยช่วงเขาทำงานผมก็ ไปหาเดินถ่ายรูป เนี่ยพ็อดกดบางอันมันก็จะเพิ่งจะผุดๆออกมาเงี้ยแล้วก็มันก็ออก นะแต่ใบเนี่ยคือหลังจากที่มันอยู่ได้ประมาณ2อาทิตย์นะต่อต้นนะเพราะว่าไม่งั้นมันก็จะหายไปอันนี้เป็นคือพอเวลาเข้าโรงแรมนี่ของกินผมก็จะประมาณนี้แหละจะมีพวกปูอัด คือจริงๆผมชอบอีกอันหนึ่งอะแต่ว่ามันหาไม่ได้ก็เลยกินอันนี้ทดแทนไปก่อน กาแฟจืดๆกาแฟของเขาแล้วก็เป็นน้ำพ็อดกดนะครับน้ำดอกพ็อดกดเขาอะซื้อมาลองทานดูหอมๆครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นไอตัว ซื้อมาจากงานนะงาน festival ของเขาไอ้น้ำดอกพ็อดกดแล้วก็จะมีไอตัวพับแห้งครับพับแห้งผมก็ชอบกินสตรอเบอรี่พับแห้งอะไรพวกเนี้ย คือแบบเนี่ยแหละไปอยู่เกาหลีก็จะหน้าตาก็จะประมาณนี้แหละอ้วนๆอย่างเงี้ยบวมๆนะครับ แล้วก็มันไม่ได้มีแค่ดอกพ็อดกดนี่ดอกอื่นๆก็มีอย่างในเอเวอร์แลนด์เนี่ยอุ้ยสวนดอกไม้เขาสวยงามเดี๋ยวค่อยพูดกันถึงเอเวอร์แลนด์ดีกว่าเนาะ พูดไปแล้วก็กลับไปดูในเอเวอร์แลนด์ว่า มันสวยงามยังไงเนาะโอเคเดี๋ยวจะให้ไปดูภาพบรรยากาศดีกว่าว่าไอตัวพ็อดกดเวลาที่มันโดนลมมาเนี่ยมันจะสวยงามแค่ไหนแล้วก็แบบอากาศที่มันแบบหนาวๆเป็นยังไงเนี่ยภาพบรรยากาศนั้นให้ดูดีกว่าเนาะวันนี้แค่นี้ก่อนนะขอบคุณที่ติดตามครับ
ขอบคุณที่ทุกท่านติดตามจนจบนะครับยังไงแซมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนให้แซมด้วยนะครับเพื่อที่แซมจะได้มีกำลังใจพาทุกท่านไปเที่ยวรอบโลกด้วยกันนะครับเพื่อแบ่งปันประสบการณ์จากการเดินทางที่แซมเคยเดินทางมาแล้วเกือบทั่วโลกให้ทุกๆท่านได้ ไปรู้ไปเห็นเดินทางเที่ยวชมไปด้วยกันนะครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ